I was busy thinking.
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมีคำถามจากเพื่อนๆนะครับ ถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับ เรื่อง IG Story ครับ กล้องหลังครับ แฟลชไม่ออกครับ แก้ไขยังไงดีนะครับ โอเค ผมไปหา Android มาแล้วครับ แล้วมาลองเล่นดูนะครับ โอ้ปรากฏว่ามันไม่ออกจริงๆครับอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูนะ ก่อนอื่นครับ อันนี้เป็น iPhone ที่ผมใช้นะครับ ก็คือ iPhone 12 Pro นะครับ บอกเลย ไอ้นี่เปิดทีไรติดตลอดครับเดี๋ยวลองกดให้ดูนะครับ อันนี้คือเปิดกล้องหลังนะครับ แล้วก็ auto flash นะครับ เดี๋ยวกดให้ดู ปั๊วเห็นไหมครับ ออกแน่นอนนะครับ อันนี้ไม่มีปัญหาครับ ผ่านนะครับ อ่ะมาดู Android เราบ้างนะครับ อันนี้คือ Android นะ เดี๋ยวเปิด IG แล้วก็กดเป็นกล้องนะครับ เปิดเป็น Story นี้ครับ เปิดแล้วนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ เอานะครับ กด 1 2อ่ะ กดแล้วครับ มันไม่ออกครับ เห็นไหม รูปมีนะครับ แต่ว่า แฟลชไม่ออกนะครับ แล้วผมก็ไปดูฝรั่งนะครับ ฝรั่งแม่งโคตรเกรียนนะครับ มันสอนนะ มันก็ใช้ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดู ขอใกล้ๆนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะฝรั่งมันปิด มันบอกให้ปิดก่อนครับ ปิดแล้วเปิดใหม่ครับ ก็คือไถแอปทิ้งไปเลยครับ ปุ๊บ ทิ้งไปก่อน ปิดแอปทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วก็เปิดใหม่นะครับ ปุ๊บ เปิด IG Story มาใหม่นะครับ กดถ่ายรูปครับ แล้วก็ปิดแฟลชก่อนนะครับ อันนี้มันปิดนะครับ แล้วก็กดเปิด เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ เอานะ 1 2 ชัว ออกนะครับ เพื่อนเห็นไหม ออกนะครับ แสงแฟลชออกนะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งดีใจไปนะครับ ถ้าเรากดถ่ายใหม่นะครับ โดยที่ไม่ออกจากแอปนะ เดี๋ยวกดให้ดูใหม่ 1 2นี่ครับ ถ่ายแล้ว ไม่ออกครับ ออกทีเดียว ออกทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมลองอีกที ออกจากแอปแล้วเข้าใหม่นะครับ ออกจากแอปก่อนนะ เหมือนเดิมครับ ถ่ายแอปทิ้งไปแล้วก็เปิดแอปใหม่ครับ เท่ากับว่ามันใช้ได้ทีเดียวนะ คอมโบอันนี้วิธีแก้ของมันนะครับ บอกก่อนนะไม่ดราม่านะ อันนี้ไม่ใช่วิธีที่แน่นอนแล้วก็ใช้ได้กับทุกคนนะครับ แต่ว่ามันเป็นวิธีที่ผมลองตามฝรั่งมันทำแล้วมันใช้ได้นะครับ ก็เลยจะมาบอกเฉยๆนะครับ ไม่ต้องมาดราม่าว่าไม่รู้มึงไม่ต้องสอนนะ อันนี้ลองมั่วให้ดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวกดใหม่ 1 2เนี่ยออกเห็นไหมครับ สรุปนะครับ แฟลชออกนะครับ แต่ว่ามันต้องปิดแอปเปิดใหม่ แต่ว่ามันใช้ได้ทีละครั้งทีละครั้งนะครับเพื่อนๆ แต่ว่า ก็ลำบากนะเอาเพื่อนๆลองไปทำดูนะครับว่าใช้ได้ไหมนะครับ อาจจะเป็นที่เวอร์ชัน Android ก็ได้นะ คอมเมนต์บอกเพื่อนๆหน่อยนะครับ หรือว่าอีกวิธีแก้ไขหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือ ก็เปิดแฟลชนะครับ แล้วก็ถ่ายในโหมดกล้องปกตินะครับ แล้วค่อยเอามาแต่งใน IG Story นะครับ มันก็ใช้ได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ JS14 Artwork ด้วยนะครับ โอเคครับ ไปเลยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย